ฮะ โดนไหม เอาน้าตี๋โดนแล้วครับ น่าจะไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ วิ่งปื๊ดครับ กดไว้น้ำเด้อ
เฮ้ยบ่ปานใดวะ แจ๋ว บ่ไปเลยต้องจอบหลายเที่ยหลาย
จับปากอะ โอ้ยสวยอยู่ นี่ฮะ กระดีกะโหลกกะลาครับ สีเขียว ผลงานน้าตี๋
มืดๆครับ เนี่ยมืดๆมันเอาได้สีอย่างเงี้ยเนาะ
นี่ฮะฝากไว้ด้วยครับ กระดีกะโหลกกะลา มีตัวโดนแน่นอนครับผม แก้ว